สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องc2kun ครับคลิปนี้แม่บ้านเขาให้แวะมาซื้อของที่เซเว่นนะเราก็แอบมาล่าซะหน่อยนะ นะ ช่วงนี้นะก็ไม่ค่อยมีรถเหล็กมาใหม่เท่าไหร่นะเท่าที่รู้ก็จะมีฮอตวีลนะที่มีลังใหม่ๆเขามาลงเซเว่นเผื่อจะเจอนะเอาเดินมาแถวรถเหล็กอ๋อมาเจอตู้มาเจเลตนะก็ยืนจ้องอยู่แป๊บหนึ่งครับทุกคน นี่ก็มีของใหม่พวกจิมนี่นะ ของใหม่มาลงนะครับทุกคนนะก็จัดไปแล้วก็มีนี่ครับแลนด์โรเวอร์สีขาวนี่เจอบ่อยครับเจอทุกเซเว่นทุกตู้แดงนะครับนะ เอาไว้อะวนไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะที่แผนกที่เขาวางรถเหล็กไว้นะ นี่ครับแถวนี้จะมีของใหม่มาหรือเปล่านะ โอ้เท่าที่เล็งดูนะก็จะน่าจะเหมือนเดิมครับทุกคนนะ ฮอตวีลนี่ก็เหมือนเดิมอ่ะไปต่ออีกสักเซเว่นนะ ของนี่ยังไม่ทันจะได้ซื้อเลยครับทุกคนนะ ไปมาสัก2เซเว่นครับรีบมารีบไปนะสแกนอุณหภูมิเครื่องไม่ค่อยจะเซ็นสงสัยแบตหมด <laughs> ฮัลโหล <laughs> เอาไปหารถเหล็กเราดีกว่านะมุมไหนเนี่ย นะของก็เหมือนเซเว่นเขาก็ไม่ค่อยเติมของเท่าไหร่ครับทุกคนเนาะช่วงนี้นะไม่ค่อยจะพุ่งผ่านเท่าไหร่อ่ะนี่อยู่นี่อ่ะ อู้ฮอตวิวอุ้ยโตโยต้าออฟโรด ออฟโรดสีแดงแล้วก็อะไรเนี่ย ทีเล็กทรอยเยอร์เอ้ยไอ้สองคันนี้มันลังใหม่ของลัง S 2021 นะลัง S ลังใหม่ด้วยนะ นี่โอ้ยทวินมิลอันเดิมนะ โอ้นะแล้วก็อ๋อ Ford GT เหมือนเดิมนะแต่มี2คันแรกนะครับลังใหม่ด้วยนะลังเดียวกันกับเซริก้าของ Hot Wheels แล้วก็ดัสสัน510นะแต่เจอ2คันเนี่ย ไม่มีเวลาไปตะเวนแล้วครับอาจจะเจอก็ได้ล้อนี่ก็ เหมือนเดิมครับทุกคนนะ ล้อก็ไม่มีอะไรเลยครับนะเอาไว้ก่อนแล้วครับสงสัยจะได้จัดนะครับ Toyota Off-Road Truck นี่ครับคันสีแดงนะแม่ รถออฟโรดลุยทรายได้นะครับไม่เจอคันอื่นของลัง S เลยนะ นะถ้ามีเวลาไปตระเวนอาจจะมีก็ได้สงสัยลัง S เข้ามาลงแล้วนะ S 2021 มาลงเซเว่นเยอะแล้วครับไปตระเวนล่ากันได้นะพวกดัสสัน510 หรือว่าโตโยต้าเซเลกานะโอ้โหนี่มาซื้อเครื่องดื่มแป๊บนึงครับทุกคนนะโค้กนี่ก็เหลือไม่เยอะนะครับนะไปเซเว่นสาขาไหนนี่โค้กเกี้ยงนะครับฤดูร้อนหน้าร้อนนี่แบบ โหกินกันดีมากนะ <laughs> ดื่มแล้ว นะไม่ได้ค่าโฆษณากับเขาแล้วจัดไปสัก3ขวดใหญ่นะครับทุกคน นะครับนะ เนี่ยของก็ค่อนข้างจะพร่องเชลฟ์ไปนะพวกอาหารสดไม่ค่อยจะมีเลยครับช่วงนี้นะ รถส่งสินค้าอาจจะ อยู่ในช่วงโควิดก็อาจจะส่งได้ไม่เยอะแล้วครับทุกคนอ่ะเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าครับ นะ เนี่ย นี่ครับโอ้โค้กแล้วก็รถเหล็กของเรานะ ได้มาแล้วเอาไปกันนะครับ นี่นะ ก็จัดมาครับ Toyota Off-Road Truck คันสีแดงของ Hot Wheels ครับแม่ก็แจ่มอยู่นะคันนี้นะ นะครับเนี่ยโอ้โหค่อนข้างล้อยกสูงนะครับ เอาไปลุยนี่มันเลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ